สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับ
ท้ายที่อยู่ที่ไหน
เอ๊ะที่นี่ที่ไหนนะ อุโมงค์ใหม่ในกรุงเทพมีที่ไหนอีกบ้างครับอ้าวเก่าแล้ว
อุโมงค์เก่าแล้ว อุโมงค์ รัชดาราชพฤกษ์นะก็เป็นอุโมงค์ที่ ก่อสร้างในปี61เป็นตัวจุดที่รถติดมากจุดหนึ่งเลยของฝั่งธน นะครับที่เดี๋ยวเราจะเปิดวันที่31นี้ตามคำสัญญานะ
วันที่1ครับ
วันที่
วันที่1ครับ
1 กันยาวันพฤหัสนะ
โอ้ยจะถึงแล้ว
ครับ 1 กันยาก็เปิดนี่เรามาดูความพร้อมก่อน
นะครับคุณผู้ชม
คิดว่าน่าจะเรียบร้อยก็เหลือตีเส้น ก็เป็นอุโมงค์ขนาดยาวนะ ความยาวทั้งหมดประมาณ 1.5 กิโลเมตร ส่วนที่อยู่ใต้ดินเนี่ย1 กิโลเมตรจะได้ไหมพวกเราก็คือตรงไอ้รัชดาที่ตัดกับถนนราชพฤกษ์อ่ะ ที่เรามาดูหลายรอบกันที่เป็นตัวจุดรถติดเลย
ที่อาจารย์มากระโดดนะฮะ
กระโดดเหล็กนะฮะยังอยู่ข้างบนนี้
อ๋อที่ตรงเดอะมอลล์ท่าพระใช่ไหมนั้นนะ
ใช่ครับ วันนี้อาจารย์มากระโดดที่อุโมงค์ใต้ดินนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ก็มาเพื่อวันที่1นะแต่ว่าก็ยังเปิดตี 5 ปิด
ครับ
4 ทุ่ม
4 ทุ่มครับ
กลางคืนเก็บงานอีกเดือนหนึ่งนะครับ
อ๋อยังต้องเก็บงานอยู่ นะครับแล้วส่วนที่เก็บงานนี่มันเป็นอย่างไรบ้างฮะ
แต่ว่าเราเปิดเพื่อบรรเทาเรื่องรถติดก่อน ก็อุโมงค์ยาวมากนะยาวกว่าแยกไฟฉายเนาะ ก็ถ้าเปิดผมเชื่อว่าบรรเทาเรื่องการจราจรได้เยอะ ของในโซนนี้นะที่ปัจจุบันเราจะติดถ้าอยู่บนถนน ที่มาจากราชพฤกษ์นะ
ครับ
ติดเลี้ยวขวารัชดานี่โหติดยาวเหยียดไปบน สะพานยาวเลย ถ้าเปิดก็น่าจะบรรเทาเป็นถนน4 เลน 2x2 ก็โฟลว์น่าจะดีเลยต้องระวังดีนะวันที่1นะ ดูแผนที่การเดินทางดีว่า พอลงมาจากสะพานมามันจะลงมาในอุโมงค์เลย เอ๊ะสะพานนั้นสะพานอะไร เอ๊ะสะพานที่ลงอุโมงค์มันชื่อสะพานอะไร
สะพานพระราม3ครับ
สะพานข้ามคลองบางกอกใหญ่
ครับ
อ๋อ
ถ้าอยู่
อ๋อ
จากแยกท่าพระ
แต่แยกท่าพระมามันจะถ้าอยู่สะพานเนี่ยมันจะลงอุโมงค์เลยถูกไหม
ใช่ครับ
อ่า
ต้องวางแผนให้ดี อยู่2เลนกลางก็จะลงมาในอุโมงค์ถ้าอยู่เลนขวาก็จะ วิ่งขวาใช่ไหม
เราจะมี
เอาเลนซ้ายดีนะ
ครับมีเลนซ้ายสองเลนเลนขวาสองเลนเดี๋ยวเราจะตี ที่พื้นผิวว่าลงอุโมงค์ครับเป็น
ครับ ถ้าเลนซ้ายก็ไปตากสินถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วขึ้นสะพานตรงข้าม บางกอกใหญ่บางกอกน้อยนะ
นครใหญ่
บางกอกใหญ่2เลนก็จะลงอุโมงค์2เลนขวา2เลนซ้ายก็เลี้ยวไปตากสิน
เอาละฮะคุณผู้ชม
เอ๊ะแล้วเดอะมอลล์มันเลยอุโมงค์ไหมหรือว่าก่อนอุโมงค์
อยู่บนหลังคา
อ่ะนะ
ครับ
ถ้าเดอะมอลล์ก็คือตรงมาไม่ได้
ใช่ครับ
ต้องข้ามแยกเอา
ใช่ครับ
อ๋อ
คือที่มีหลังคาตรงนี้เพราะว่าจะได้การจราจรจะได้มีช่องจราจร
มอเตอร์ไซค์สามารถใช้อุโมงค์ได้ไหมครับ
ตามหลักก็ห้ามใช้ใช่ไหมมอเตอร์ไซค์
ครับ ก็จะอันตราย
ตามกฎหมายห้ามใช้นะครับคุณผู้ชม เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วหรือยังฮะคุณผู้ชมฮะ ก็เดี๋ยวเราจะเปิดวันที่1 กันยายนนี้นะครับ ใครที่ผ่านก็ลอง
ก็เร่งรัดนะเพราะเป็นตัวที่รถติดขัดมากตรงนี้
มา
ถ้าเกิดไฟฉายมาต่อมานี่ก็จะเร็วขึ้นก็เหลือ5แยกหน้านองเมื่อไหร่5แยกหน้านองท่านรอง
ห้าแยกแล้วตรงนี้มีนาปีหน้านะ
ครับ ช่วงต้นปีหน้าครับในส่วนของทางยกระดับนะครับครับ
ต้นปีหน้า
ถ้ายังไม่ยอมเสร็จก็จะ
ที่ข้ามพระรามสี่ครับ
ครับใช่ครับ
รัชดาก็จะโฟลว์หน่อย เมื่อเช้าประชุมผู้บริหารก็ มีรายงานจำได้มันมีคลิปที่มีถ่ายคนถ่ายรูปที่เอาน้ำมันเทลง ท่อระบายน้ำไม่รู้เห็นไหม
ครับ
เป็นร้านอาหารก็ เทศกิจก็ตามไปปรับนะ10,000 บาทนะ
อืม
ฉะนั้นต้องระวังนะพวกเรา ติดตาม ความสะอาดห้ามเอาน้ำขยะเอาน้ำมันอะไรเทลงท่อระบายน้ำทั้งหมดนะถ้าจับได้ก็ ปรับขั้นสูงสุดเลยนะ ถือว่าทำให้เกิดปัญหาของทั้งส่วนรวมแล้วก็ส่วนตัวด้วยส่วนรวมก็คือ คนน้ำท่วม
ครับ
อะไรส่วนตัวเองอยู่ตรงนั้นเองอะ น้ำก็ท่วมแต่นั้นแหละเพราะว่า ไขมันก็ไม่จับเป็นตัวเป็น
เป็นก้อนใหญ่
ก้อนแข็งครับ
ครับ อืม
โอ้เรียบร้อยแล้วนี่เริ่มตีเส้นแล้วนะ
สวยงามครับตามท้องเรื่อง ไหนนะ เดอะมอลล์อยู่
คุณมาอยู่ข้างหลังเรา
ด้านหลังนะคุณผู้ชมทางลอดใต้แยกรัชดาราชพฤกษ์นะฮะคุณผู้ชม
ที่เราเคยมาดูนี้ไม่รู้ก็ พังมายัง
ทำไปแล้วฮะอาจารย์
แล้วฟุตบาททางเท้าอย่าลืมทำให้ดีนะ
ก็เดี๋ยวพอเราเปิดจราจรแล้วก็จะ
ไม่ให้พังอีกรอบเลย
จำได้ว่าผู้คนจากคอนโดสองข้างฝั่งกระโดดลงมาหาอาจารย์กันนะฮะในวันนั้น
ไม่ได้กระโดดเพราะลงมาธรรมดา
ลงธรรมดา
โอ้โหนี่ไกลเหมือนกันเนี่ย
โอ้
นี่ต่อไปเป็นอะไรเนี่ยทางเลย
เป็นทาง ข้ามไปพระราม3
สะพานพระรามสามฮะ
โอเคเข้าพระรามสาม รถเมล์ BRT วิ่งอยู่เนี่ย
ไม่ด่วนเลยฮะพอมาถึงแยกนี้
เนี่ย
เห็นรถติดแล้ว
ถ้าตรงนี้ก็ได้ดีขึ้นได้นะ ทำเสร็จ
ถ้าพระรถจะไม่ติดแล้วนะคุณผู้ชมหรือเปล่าก็เดี๋ยวลองมาดูวันที่1 กันยายนนะครับคุณผู้ชมฮะ
หนึ่ง ก็ต่อเนื่องอ่ะเราเปิดไฟฉายมาเปิดนี่ไฟฉายเปิดที่ไหนนะ
ไปสายหนึ่งที่ผ่านมา1 สิงหา
มีน้ำท่วมนะเว้ย
ไหนอ๋อเอาละฮะ
ทำความสะอาดฮะทำความสะอาด
อ๋อทำความสะอาดนะ
อยู่นะความสะอาด
ใช่เหรอนุ
ที่เห็นราดน้ำอยู่ครับ
อ๋อราดน้ำ
ราดพวกโซนเสร็จโซนเสร็จ
โอเคก็ดูดี แต่ก็เหลืองานเก็บงานแล้วต้องตีเส้น
เอาละฮะชาวท่าพระ โอ้ ยาวมากคุณผู้ชมฮะ
เทปอีกทีนะ
ตรงนี้มันก็เหมือนน้ำขังมันนะ
อันนี้ก็จะเจอความสูงขึ้น
นะ
เราต้องไล่น้ำ
เนี่ยต้องดูว่ามันเป็นแอ่งเดี๋ยวมัน
ว่าเราต้องทำระบบท่อระบายน้ำคอร์สมารับไป
โอเคเราไปต่อไม่ได้ละ
เพราะว่า
เพราะเราติดน้ำท่วม
เอาละฮะต้องปีนข้ามฝั่งหรือเปล่าในขณะนี้
ไม่เป็นไร
ท่อคอร์สรับ แล้วมันนิดหน่อย
นี่ต้องปรับผิวใหม่มาเนี่ยนะ ฝั่งนู้นดูเรียบดีขึ้นไหมเนี่ย ที่เรามาเดินนะ
นู่นเนี่ยอาจารย์ฮะ
น้ำนี่ก็เรา นี่ถ้าเราเดินมาเนี่ยช่วงนี้ก็เป็นเบิร์แล้วครับเปลี่ยนไปเรื่อย
วันที่1นะครับพวกเรามาใช้กันนะ ก็วิ่งไฟฉายต่อเนื่องมาเลยได้ถูกไหม มันต้องรีบแก้นะเนี่ย
ครับ
ไม่งั้นโอ้โห
คืนนี้เสร็จหมดครับท่าน
เสร็จมาคือทำไมเทสูงขึ้นเหรอ
วันนี้เดี๋ยวต้องเทปครับก็เทปไล่น้ำ
แล้วที่มัน
น้ำ ใช่
ครับครับ
ถ้าอย่างนี้เป็นอย่างนี้ตายแน่ผมบอกว่าที่ท่อปลาเนี่ย ที่ท่ออะไรเนี่ย ท่อประปาบายพาสเนี่ย โอ้ยน้ำอะไรเนี่ย เอารีบแก้ก่อนนะ
ครับครับ
แล้วป้ายไซเนต
เริ่มติดตั้งพรุ่งนี้ครับ
ติดนะ
วันที่1ฮะคุณผู้ชมฮะลองแวะมาผ่านท่าพระดู
รองผู้บัญชาการสำนักมนุษยศาสตร์ครับ
เราเป็นไง
ท่าพระรถจะไม่ติดแล้ว
เช้าเพิ่งมาตรวจกับท่านสำนักครับ
อ๋อเรียบร้อยนะ
ตอน9 โมง
ก็เหลือน้ำเลยนะ
เป็นยังไงบ้างฮะรอง
ก็ต้องเร่งเปิดตัวนี้ฮะเพราะตัวนี้เป็นจุด critical ที่สุดนะผมเชื่อว่าฝั่งธนตรงนี้
แล้วก็เตอร์ยังมีฝา
ใช่ฮะ
นะต้องพยายามเร่งเปิดให้ได้
สวัสดีครับสบายดีนะ เดี๋ยวจะหาติดแล้วนะเดี๋ยวจะมีอุโมงค์วิ่งละ รถเมล์ลงได้ไหมเนี่ย
นะได้นะ5 เมตรได้นะเพราะความสูงมัน5
น่าจะได้แล้ว ทำไปดีนะ
เมตรได้อยู่นะครับ แต่มันก็วิ่งไม่ได้มันก็วิ่งต่ำเพราะป้ายรถเมล์
วิ่งไม่ได้ฮะ
ได้ เพราะป้ายรถเมล์อยู่ข้างบน ลงไม่ ลงมาได้แต่ว่ามันไม่ลงเพราะป้ายรถเมล์ขึ้นข้างบน ด้วยความสูงมาได้
แต่อนาคตออกแบบ gutter อย่างนี้มัน work กว่านี้เอาไปทางเดินด้วยไหม
เอาละฮะและนี่คือ อุโมงค์แยกรัชดาราชพฤกษ์ครับ หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าแยกท่าพระนะครับคุณผู้ชมครับ
เข้ายาก
แต่ตัวมันเป็นตัวสำคัญตัวข้างล่าง
ครับ
แต่แย่ก็อยู่ข้างล่างนะ
ของพอแล้วเหรอ
วันที่1 กันยานะอย่าลืมแวะมาครับคุณผู้ชมฮะ ไม่รู้แวะมาทำไมหรอกแต่ว่าถ้าพระจะไม่ติดอย่างที่เราเคยเห็นวันนี้แล้วฮะ
เพราะนั้นน้ำมันลงเนี่ยมันลงปะทะแล้วมัน ไม่ลงรูนี่มันจะแก
จะต้องไหลตามหน้า
ได้
มันไหลตาม
กันไป
ต้องไหลลงไปข้างล่างอ่ะ
หน้าไปก็ไปลง ข้างล่างสำคัญเลย
ไหลไปตามหน้ากัน
ตรงข้างล่างเนี่ยต้องไหลออกจะถึงให้เร็ว
ตัวนี้มันจะดัก ค่ะ
<coughs> คือตรงนี้มันชันกว่ามันก็ลงนี่มันไม่ลงอุโมงค์ไม่ลงตะแกรงไง
ตอนนี้เราไปเพิ่มช่องรับน้ำตรงปากเพิ่มให้สูงขึ้น
คือมันดีไซน์เก่าแล้ว
มันเป็นเกือบทุกที่นะพวกเกินสะพานแบบที่เกี่ยวกับตรงหน้าโกอิซีที่มันมีเวลาฝนตกน้ำไปท่วมของก่อนสะพานตรงโคโรสอ่ะตรงนั้นอ่ะต้องไป ช่อง รับน้ำ ด้านข้างด้านข้าง
เมื่อเช้าก็เรียบร้อยไปทางทหารมาช่วยเรียงกระสอบทราย
ที่กรมอู่ทหารเรือนะฮะ
ก็เรียงเรียบร้อย
แล้วมีจุดอื่นอีกไหมฮะอาจารย์ฮะ
เขาทำที่สะพานตากสินอยู่อันนั้นบรรจุกระสอบทรายมั้ง
เป็น
แล้วก็ดูมีเรื่อง
ที่บรรจุ
ผักตบชวาหลายๆอันครับเดี๋ยวไล่ทำไป โอเค
เป็นอย่างไรบ้างฮะคุณผู้ชมฮะทางลอดใต้ทางแยกรัชดาราชพฤกษ์
เรียบร้อย
สวยงามฮะก็เดี๋ยวรอเก็บกันอีกสักนิดหน่อยวันที่1ก็เปิดใช้บริการ นะครับพอเปิดใช้บริการเสร็จก็ จะมีเปิดเป็นเวลานะฮะเพื่อที่จะได้ปรับปรุงไปเรื่อยๆให้เสร็จสมบูรณ์ 100% ครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจมาเว้ย
หนีไหมครับอาจารย์
ไม่เป็นไร
อ๋อไม่มีไรนะเราไม่ผิดอะไรครับ
ดูพี่เข้ามาดีวันนี้
เข้ามาดี
สวัสดีครับ ครับเรียบร้อยดีนะ
ครับผม
เตรียมพร้อมยังครับเปิดวันที่1
วันที่หนึ่ง
พร้อมไหม
พร้อมครับจราจรตลาดภูพร้อมครับ
น่าจะดีขึ้นนะ ที่ตลาดพลูนะ
ครับผม
จะได้หายเหนื่อยที
ครับผม
น่าจะดีขึ้นนะ
น่าจะดีขึ้นครับ
พี่ป้อมก็
ครับผม
ต้องฝากให้ข้อมูลประชาชนด้วย
เยี่ยม ครับ
ขอบคุณครับ
โอ้เยี่ยมจริงๆครับ
ช่วยกันครับช่วยกันครับยินดีครับพี่
ครับ ครับ
เจออะไรครับประวัติ
ครับผม
ตลาดพลูมันอยู่ไม่ไกลไงตรง
ครับตรงเพื่อไทยเลี้ยวซ้ายไปวุฒากาศซอย1ครับ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม ดีดีดี
ครับผม
ครับ ฝากด้วยนะครับ
โอ้ท่านนี่
ช่วยกัน
ขยันจริงๆครับท่าน
มีจุดไหนติดยังไงจุดไหนรถติดของเรา
ก็ของผมก็จะมีตรงนี้แหละครับตรงแยกรัชดาตรงนี้ถ้าจุด
ใช่ไหม หนักสุดเลยเนี่ย ยันพระเทิดไทยแล้วบางที
เพราะว่ารถราชพฤกษ์มาก็จะมาลงตรงนี้ครับ
ครับ
เลี้ยวขวาไปเดอะมอลล์ไปพระราม3อะไรตรงนี้ครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
เป็นจุดใหญ่เลยครับ
โอเค
รถเข้าเมืองออกเมืองจุดตรงนี้จุดใหญ่เลยครับผม
แต่ต้องบริหารรถมาเดอะมอลล์เนี่ยเพราะเดอะมอลล์อยู่ตรงนี้นะ
ครับผม
ไม่มีรถตรงมาที่ต้องเข้าเดอะมอลล์ด้วย
ครับผม
ดีครับพี่ โอ้ช่วยกันโอ้ยขยันเหมือนกันแหละท่านพี่สาวัตร นี่จราจรเหรอเนี่ย
จราจรครับผม
เหนื่อยหน่อยนะแล้วเปิดแยกไฟฉายแล้วดีไหมเนี่ย มันอาจจะอยู่นอกสอนอเรานะ
ครับครับนอกพื้นที่ครับ
มันส่งรถมาที่เราเร็วขึ้นเลยดิ
ครับ ถ้าเราเปิดตรงนี้ก็จะรับได้
เฮ้ยท่านแต่ว่าไปเอารถมาก็ได้นะไม่ต้องเดินกลับ
อ๋อได้
เดี๋ยวตามเจอข้างหน้าเกรงใจเดี๋ยวต้องเดินกลับ ขอบคุณมากนะครับพี่
ครับผม
เกรงใจเดี๋ยว เดินคุยเราเพลินต้องเดินกลับมาอีกรอบ
เดินกลับมา ตรงนู้นก็ไม่มีรถด้วยฮะ
กิโลเศษกิโล
กิโลนึงนั้นเนี่ยน่าเสียดายนี้ไม่ได้ใส่ชุดวิ่งมาเนี่ย
โอ้ผมวิ่งมาแล้วตะกี้
นะครับพรุ่งนี้เช้าท่านผู้ว่า
พรุ่งเช้ามาวิ่งนี่เดี๋ยววะได้ป่ะ
เออ
วิ่งในอุโมงค์เหรอ
วิ่ง
วิ่งก็5 รอบก็10 โลแล้ว
ถือว่าตรวจงานด้วย
โอ้ได้อยู่นะครับ
แต่ต้องใส่หมวกกันน็อกกันเนี่ยไอ้หมวก
ใช่
hard hat
เพราะเราอยู่ในไซต์งานนะครับคุณผู้ชม ก็วิ่งไปเมาไปฮะ
วิ่งเลยนะ
วิ่งไปเมาไปฮะกลิ่นสีอะทินเนอร์
มาอะไร
วิ่งเสร็จก็สูดเข้าไป
ไม่มีอะไรมากแล้ว
เมา <laughs> มึนเลยทีเดียวเชียวฮะคุณผู้ชม
ดีครับก็ตามสัญญานะ อย่างนึงคือแยกห้าแยกห้านอนนั่นอีกนานหน่อยปีหน้า
นั่นเรานอนที่จำได้ไหม ครับ จะ
แล้วนองเนี่ยเดิมเชื้อเพลิงเนี่ยเซตไว้ที่1 กันยาแต่ว่า
อันนี้คือเชื้อเพลิงนะ
แต่ว่าขอ
ช่วงเลท
เหรอไม่ทันเหรอ
ไม่ทันครับ แต่ว่ามีตัวนั่นนอนตัวใหญ่ ตัวใหญ่
พวกเรามีอะไรแนะนำไหมครับจุดไหน
ที่ปีที่เสร็จ
แนะนำมาได้นะที่เดินกัน
ไม่ ต้องโอเคนะ
ตรวจ อย่างปัญหาเมื่อครั้งแล้วที่แยกไฟฉายที่เปิดแล้ววันเดียวต้องหยุดเลยเพราะว่า ฝนตกหนักแล้วมีเศษ
ต้องใช้อุปกรณ์ขนาด
ก่อสร้างใน
มีไม่ได้
ช่องระบายน้ำตอนนี้น้ำท่วมอุโมงค์
ก็ความปลอดภัย
อืม
ตอนนี้ไม่มีให้ไม่มีน้ำท่วมอุโมงค์นะเว้ยตรงนี้
ตอนนี้ฮะวันนี้เราเคลียร์เห็นเมื่อกี้ทีมงานบอกว่าล้างวัสดุก่อสร้างเอาไปก่อน
เอามานี่เลย
ครับท่าน
อันนี้คนคุมงานอยู่นี่
นี่ครับไปแล้ว
เรียบร้อยดีไหม
อธิบายดิอธิบายทั่วเพราะอะไรทางนู้น
ตัวนี้ไม่มีครับครับตัวนี้เช็คเรียบร้อยแล้วครับท่าน
แล้วคราวที่แล้วดูหรือเปล่า
ตอนนั้นเพราะอะไรนะ
ตอนที่แล้วเราก็ตรวจสอบนะทีนี้ว่า มันเนื่องจากตัวกายภาพมันเป็นตัวที่เล็กกว่า
ครับ
มันจะทำให้ลอง
จริงๆก็คือพวกวัสดุก่อสร้างฮะที่ตอนเราเร่งเปิดเนี่ย
ตอนที่เราทำความสะอาด
เรามีฝนตกมามันก็เอาวัสดุก่อสร้างไปอุดตันหมดแต่คราวนี้เขาได้เคลียร์วัสดุก่อสร้างแล้วเริ่มล้างท่อแล้ว
ไม่แต่นี้ต้องระวังนะท่อเราใช้เป็นอย่างเงี้ย ตะแกรงนี่นะพลาสติกอันเดียวนะ เนี่ย ต้องระวังเลยอ่ะ
ทีนี้เขาป้องกันอย่างนั้นเราตะแกรงดักขยะอยู่ตอนต้น
ครับก่อนจะลงมาครับตรงที่มีโปรไฟล์
อุโมงค์
นะเพราะว่าถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันก็ มัน critical ไง
เป่า เอ็นเป่าลงมา
นะ
นี่ถามก็ยังไม่มี CCTV ต้องติด CCTV เพิ่มไหมเนี่ย
ครับมีครับมีครับ
มียัง
เพิ่มครับแต่ว่า
ติดเพิ่มใช่ไหม
อยู่ในรายละเอียดที่เพิ่มเติม
เพราะมันอยู่ในมีศูนย์ควบคุมหรือต้องมีเพราะเดี๋ยวมองไม่เห็น เหตุการณ์มันยาวด้วยไง สปริงเกอร์ไม่มี มีแต่หัวฉีด
สปริงเกอร์ไม่มี
อืม
ไอ้พวกวัตถุไฟก็ห้ามเอาไว้
ใช่ใช่ครับ
ต้องมีป้ายมีอะไรไหมเนี่ย หรือไง
ป้ายเตือนนะ ว่าวัตถุ
รถน้ำมันเข้าได้ไหม
ไฟห้ามลงใช่ไหม เราไม่ได้ห้ามใช่ไหม
ไปเช็คหน่อย
เป็นอย่างไรบ้างฮะคุณผู้ชมฮะ เสนอไอเดียความคิดเห็นเข้ามากันได้นะครับ
ไม่รู้มีรถ
อืม
ถ้ามีอุบัติเหตุเข้าได้
เวลาข้ามไป
ลงไปดูหน่อยดิไอ้รถก๊าซรถน้ำมันอ่ะที่มีเชื้อเพลิง
เพราะอุโมงค์เรายาว
มันอันตรายนะ
ห้ามลง
แล้วมาเช็คระเบียบก่อน
ไปดูระเบียบ
กฎหมายดีก่อน
ครับ
มีท่อดับเพลิง ที่เป็นอุโมงค์ขนาดใหญ่นะมีตัวแบ่งตรงกลาง อุโมงค์หลายที่ที่เป็น3เลนจะไม่มีตัวแบ่งตรงกลางที่ตีเส้นเอาแต่นี้แบบเต็มรูปแบบ2x2ว่ามี barrier ตรงกลาง
อืม
มีตัวกันช่อง เอาแบบนี้ถ้ามองไปเนี่ยจะไม่เห็นไง
ครับ
จะไม่เห็นฝั่งตรงข้ามจะกันไฟ แต่แล้วมันเป็นแค่ปลายทางแต่ละอัน ถ้ามองไปจะเห็นเป็นเส้นสีเหลืองยาวตลอด
คุณผู้ชมฮะก็ ยังไม่เปิดให้เดินลงมาไม่เปิดให้เดินเล่นนะครับคุณผู้ชม
ไม่เปิดได้เปิดได้เปิด
เดี๋ยววันที่1ครับคุณผู้ชมใกล้แล้วนะครับ
ไม่หนึ่งก็เดินเล่นไม่ได้นะ
ใช่ครับ
เปิดรถอย่างเดียว
รถอย่างเดียวนะครับ
ก็เหลือตีแค่ทดสอบระบบอากาศ อ่ะพวกเราอุโมงค์ที่รอคอย เริ่มปี61ประมาณ5 ปีนะ4 ปี
65 4 ปีครับ
4 ปีกว่า ก็ยังเร็วกว่าไฟฉายเนาะ
ครับ10 ปีฮะ
ไฟฉาย 13 ปีไหม ก็เอาเร่งรัดโครงการต่อไปคือ อายานนอง
ครับจะมีสะพานเชื้อเพลิงข้ามถนนเชื้อเพลิงมันเล็กๆฮะตรงพระรามสามหรือต่อของรัฐบาลไป
โอเค
ตรงนั้น
แล้วมีอะไรอีก
สักเดือนนึงนะ
เชื้อเพลิงเนี่ยประมาณช่วงเดือนตุลาแล้วกัน
ครับ
แล้วก็มีห้าแยกนรนองคาดว่าต้นปีหน้าครับตัวนั้นตัวสำคัญเลย
ไอ้ตัวยกระดับข้างบนนะ
ตัวยกระดับ
โอเค
ยกระดับตัวยาวเลยต้นปี
ครับ มันก็จะจบของพระรามสามแล้วนะ
ถนนขาเข้าอุโมงค์เป็นหลุมบ่อ
ก็ไฟฟ้า
ฝั่งไหนฮะคุณผู้ชมฮะ
เฮ้ย มีเหรอ
ที่เราคอยดูเนี่ย
ฝั่งเข้าอุโมงค์
ทางไหนไม่รู้
คุณผู้ชมฝั่งไหนฝั่งพระราม3หรือฝั่ง เลยท่าพระไป
มันก็ยังไม่ได้เปิดรู้ได้ไงเป็นหลุมบ่อไม่รู้หรือก่อน
ใช่ถึงก่อนครับก่อนถึง
ถึง
จริงด้วยฮะโอ้
โอเคอยู่แล้วครับ ตรงไหนอะโซนไหนเพื่อไทยเหรอ
ส่วนไหนฮะคุณผู้ชมฮะเทิดไทยหรือว่าฝั่งพระราม3ฮะ หรือทั้งสองฝั่งนะคุณผู้ชม เอาละฮะและนี่คือบรรยากาศใต้อุโมงค์ฮะทางแยกรัชดาราชพฤกษ์ครับคุณผู้ชมฮะ ไม่ใหญ่เดินเงียบๆฮะคุณผู้ชม เดินเงียบๆไม่พูดอะไรเลยฮะ วันนี้ก็ส้นรองเท้าหลุดอีกแล้วครับคุณผู้ชมฮะ วันนี้ใส่แคชชูฮะใส่คู่ไหนก็ส้นหลุดหมดเลยรู้สึกว่า รองเท้าไหนมันจะเหมาะกับผมนะเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างฮะ ก็คุณผู้ชมแจ้งกันเข้ามานะครับกับ ถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อฮะซึ่งเกิดมาจากการสร้างอุโมงค์ก็เดี๋ยวจะมีการแก้ไขปรับปรุงใน ช่วงต่อไปนะครับ พระราม3ทั้งสองฝั่งเลยครับโอเครับทราบฮะ อ๋อเมื่อสักครู่นี้เดินไปไม่ถึงด้วย นะครับ เอาละแล้วก็ safety อย่างดีคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราไปกินอะไรดีเนี่ยหิวข้าวแล้ว
แถวนี้เหรอครับ
กินตลาดพลู
ตลาดพลู
ข้าวหมูแดงก๋วยเตี๋ยวเนื้อเขาบอกมีอร่อย
ใช่อาจารย์ตอนอาจารย์เคยทานแล้วนี่ครับข้าวหมูแดง
ข้าวหมูแดง เอ๊ะเราพูดเรื่องกินได้ไหมเนี่ย
ได้สิครับ
ใช่
ได้สิ
ดูเหมือนเห็นแกกินไงไม่รู้
เรา
งานยังไม่เสร็จยังไม่ได้ออกจากอุโมงค์เลย อยากไปดูตลาดรัชดาด้วยรู้จักไหม
ตรงไหนครับอาจารย์ครับ
ใต้นี่ไง ไอ้ตรง
อ๋อ
กุ้ยช่ายอะไรวะเนี่ยตรงนั้นนะตลาดพลูอ่ะ มีตลาดกทมอยู่อ่ะ
อ๋อ
แต่ว่าไม่มีคนไปทำ
ครับ ไปฮะคุณผู้ชมฮะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวดูอีกทีนึง อ่ะ
ประชาชนบอกว่าฝั่งพระราม3ฮะอาจารย์ฮะที่เป็นหลุมเป็นบ่อก่อนจะถึง
งั้นลูก ฝั่งอ๋อ โอเค
อุโมงค์นี้ครับ
อ๋อที่คนเคยบ่นมา
ใช่
ไอ้นุ ดูถนนรัชดาก่อนถึงอุโมงค์ด้วย มันคลื่นเยอะ แต่เขาเคยสร้างมาแล้วหนหนึ่งอะ ถนนรัชดาก่อนถึง
ส่วนรถจากของเราปะ
อุโมงค์อะ
ครับ
ถนนเป็นคลื่น
อ๋อ
เคยสร้างมาแล้วหนหนึ่งอะแต่ช่วยดูอีกทีหนึ่งก่อนเปิด
ก่อนถึงอุโมงค์เนี่ย
ใช่ยาวไปทางนู้นอ่ะ ใช่คราวแล้วเราเคยมาเดินดูคนก็บ่นนะ โอเคเรียบร้อย อันเดี๋ยวลาผู้ชมก่อนมีอะไรปรับปรุงไหนบอกมานะครับโอเคเดี๋ยวว่าอีกทีไปไหนต่อ
ไปไหนดีคุณผู้ชม
แต่ตรงนี้ดีมีสะพานลอยข้าม อันนี้ดีกว่าแยกไฟฉาย
เพิ่งทำใหม่ด้วยอาจารย์
แยกไฟฉายเนี่ยคนบ่นมากเลย ว่าไม่มีสะพานลอยข้ามให้เขา คนบ่นเยอะนี่กำลังให้ท่านรองวิทยุไปสำรวจอยู่
นี่ ไม่เอี่ยมอ่อง
แต่ไฟฉายเนี่ยไอ้ฟุตบาทมันแคบ
ครับ
ทำทางข้ามแล้วเดี๋ยวมันจะไปเบียดฟุตบาท
ครับ
ก็ทำให้คนอันตรายเหมือนแต่ตอนนี้ก็มีทางข้ามแล้วอันนี้ดีหน่อย แล้วก็แยกไฟฉายอันหนึ่งคือมีคนยูเทิร์นปากอุโมงค์ คนยังไม่ชินมั้งแต่นี่ยูเทิร์นไม่ได้เพราะมี
ครับ
barrier กลาง อาจจะปลอดภัยขึ้นหน่อย
ก็คุณผู้ชมฮะวันที่1ฮะเปิดใช้บริการนะครับแล้วก็จะเปิดเป็นเวลานะครับเพื่อที่จะทำการแต่งเติม
เนี่ยถ้าเกิดเรามาจากเทิดไทยเนี่ย
ครับ
ขึ้นสะพานบางกอกใหญ่มาเนี่ย ถ้าสองเลนขวาจะลงอุโมงค์เลย มันต้องวางแผนให้ดีเลยนะ
อ๋อ
แต่สองเลนซ้ายจะออกไปทางตากสิน
ก็ไปเดอะมอลล์ท่าพระนะครับ
ไปถึงวัดท่าพระหรือตากสิน
เอาละฮะคุณผู้ชมฮะและนี่คือทางลอดแยกรัชดาราชพฤกษ์นะครับเราจะเปิดทำการในวันที่1นะครับ1 กันยายนนะครับใครที่อยู่แถวนี้ก็
แถวนี้ครับ
ลองมาใช้บริการดูได้นะครับคุณผู้ชมฮะ
แถวนี้ไหม
mini heart อย่างเดียวเลยจ้า
ไปดูโอเค เดี๋ยวลาผู้ชมครับ
โอเคฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ฮะ
ลาไหนผู้ควบคุมสัมภาษณ์ท่านรอง
สวัสดีครับ อ้าวนี่มา
ผู้รับผิดชอบ
รับวันที่1 confirm อีกที
ครับวันที่หนึ่ง
เต็มที่นะ
ครับวันที่1 กันยาเปิดจราจรทางลอดครับ
โอเค ได้ครับ
กี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
เปิดตั้งแต่
ตี 5ถึง4 ทุ่มครับ
ตี 5 ถึง 4 ทุ่มนะฮะ
ตี 5 ถึง 4 ทุ่ม
โอเคครับคุณผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
โอเคนะสวัสดีครับ